กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอาวอาป้าลุงทั้งหลายเนาะ กับสบายดีตอนเช้าเด้อ สบายดีตอนเช้า มื้อนี้บ่าวกัปตันก็มาถ่ายคลิปอีกแล้วพี่น้อง หลังจากคืนนี้ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงเบิดคืนเลย น้ำมาก บ่าวกัปตันก็ขาดบ่ได้ก็คือมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตึกสะดุ้งหั่นแหละ หมู่บ้านบ่าวกัปตันนี่ตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านนี่แหละ วิถีชีวิตเวลาน้ำมากน้ำฝนตกลงมาก็คือขาดบ่ได้คือตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ ขัวไม้เพิ่นนี่สำเร็จแล้วเนาะ เออ สำเร็จแล้ว สองมื้อสำเร็จแล้ว มาแต่โดนแล้วแม่เฒ่า ใช้ปลาเจ้าน่ะ
อย่าเด้นะ
ปลาตัวพี่น้อง เพิ่นก็มาแต่โดนเติบละ กำลังได้พี่น้องเอ้ย ผู้นั้นเด้ ผู้ตึกมันหมานเนี่ยนะ มาแต่มื้อคืนนี่ผู้บ่นะ
แต่คืนนี้
<laughs> เพิ่นบ่ยอมนอนได้แม่เฒ่าคอยผู้นะ <laughs> แม่เฒ่าคอยผู้นะเพิ่นบ่ยอมนอนได้
12 โมงอัน 2 นาที
เออ บ่แต่ฝนเช้านี่ปวดหืดๆเลย
ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วว่ะ เปลี่ยนอันอากาศใหม่แล้วว่ะ
<laughs>
12 โมงแล้วมันต้องเปลี่ยนว่ะ ห้อยหอบเลย ของเพิ่นว่า 12 โมงเปลี่ยน
เออ 12 โมงก็เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะ บ่แม่นวันพระ
กูก็มาแล้ว กูก็นี่ กูก็มา ก็มาเห็นแม่โทรที่ว่า
โอ้ ปิงเว้ย
เอ้ย ปิง
เฮ้ย ปิงหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ มานคือมื้อน่ะอยู่บ่
บ่คือ
โอ้ มันพ้น ปาดตัวพี่น้อง โอ้แล้ว <laughs> ติดตรงกับหมาก ปลาอย่างนั้น ปลาเชื่อมเนาะ
ปลาเชื่อม
โอ้ หมาน หมาน หมาน
บ่มีตัวใหญ่
ได้อยู่ปลากลมแม่เฒ่า
ได้เอี่ยนตัวหนึ่งหั่น เออ เอี่ยนเฮาแขนนี่
โอ้
เอามือให้บักแม่
เอี่ยนเบิ่ง สำรวจเอี่ยนก่อน
มันออกไปเทื่อหนึ่ง ออกกูก็มาไล่น้ำอีก
เออ ไขยาก ไขยาก พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นได้เอี่ยนใหญ่ตัวหนึ่ง ว้าว โอ้ ยังบ่ตาย นี่บ่าวกัปตันสิได้เป็นโทษแล้วไปไขของแม่เฒ่าเอาคันมันไปนี่
ของกาหย่อร่อนต้น ลุ่มทับ
พูนเพิ่นก็ได้อีกละปลายังหาแม่เฒ่า
ปลากระเดิดปลาขาวมน
ถือ ปลากระเดิดปลาขาวมุนพี่น้องเอ้ย มานมาน เอาเลยเลย อื้อ หนึ่งไปเบิ่งแม่เฒ่าก่อน
เบิ่งก็บ่ทันได้
มาแต่ตอนจักโมงพุ่นนี่
มาตั้งแต่หัวค่ำๆน้ำบ่ทันมาฝนตก
<laughs> ตั้งแต่น้ำบ่ทันมาพี่น้องแต่หัวกำคำ
ตัวค่ำๆ
โอ้เพิ่นใ
จะแจ้งโคโลข้าวป้านนี่แหละ
ส่ของพี่น้องเอ้ยลัดอยู่ปากเลยเพิ่นเฮ็ด ลัดอยู่ปากปลาขึ้นเลยเพิ่นว่า
เออ
โอ้ว <laughs>
ได้อีบูบาทนี่ก็ได้
โอ้ย โอ้ยหมานน้ำข่อยแหละมาถ่ายนี่จึงถึกนี่
เออได้สองโต๊ะสองโต๊ะก็นี่แหละได้
เออสองตัวแล้ววะ
เออ
โอ้ยหมานหมานพี่น้อง ถ้าแม่นน้ำห้องไหลนี่แห่งปลาสิขึ้นได้นี่
เออ
น้ำห้องผัดบ่ไหล
น้ำห้องบ่ไหล
เออ โอ้หมานพี่น้องเอ้ยหมานหมาน
อืม
ปลาพี่อ้าย <laughs> ถือปลาพี่อ้ายปลาบู
ปลาบู ได้สองโตแล้วสำคัญนี่แหละเต็มกำ
เออ
เต็มกำได้ สำคัญน่ะเรียกกันทะเลาะอยู่
ฮะ ไม่ใช่ โอ้เพิ่นก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยปลาบูสองโต
อืม ปลาบูสองโตปลาเสื่อมปลากด
โน่ มัน ถือปลายังรอบนี่เอาเบิ่งลุ้นลุ้นลุ้น <laughs>
ปลาซิว
ถือปลาซิวตัวหนึ่งโอ้ยน้ำกะกอพี่น้องเอ้ย
อืม
ว้าวพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังมาน้ำมากพี่น้อง เดี๋ยวอีกให้น้ำใสจักหน่อย บ่าวกัปตันสิมาหลุดโดดครัวพี่น้องเบิ่งเนาะกับทีมงาน <laughs> อาบน้ำโดดครัว ให้น้ำใสก่อนยามหน้าไปเลยพี่น้องยามดำหน้าไปละ ถือกับพี่น้องปลาซิว
อืม
ดงเดงดงเดง
ซิว ไอ้แต่ปลาซิวเพิ่นนี่นั่น
<laughs> ปลากอใหญ่
ว่า บ่อยากเข้ากล้องบ่สะดุ้งนี่
<laughs>
เขาเห็น
น้อยอิหยังอะนะ งาไม้ติดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นจับขึ้นเลยสันงาไม้ตัวนี้
ปึ๊บ
เรื่องน่ะฮอดตลาดดงนะเฮ้ย ปากซองเส้น
ป้านวลป้านวลคือหื้อเป่าเท่าได้เถื่อแหละ <laughs>
บ่ได้ยาย ตึก อยากไปหานี่แหล้วเกิดมันม่วน เอิ้นป้า ก็อีกคน
ปลาเสื่อมพี่น้องถืออีกแล้วแม่เฒ่าเพิ่นว่า ตัวบ่ใหญ่ดอกส่ำนิ้วก้อย <laughs> ปึ๊บ
คันนั้นนี่เจ็ดดงเด้งอยู่ได้คันเพิ่นอันน่ะคันตัวใหญ่เพิ่นเขาน่ะ
โอ้ถืออยู่ได้แม่เฒ่าเพิ่นเทื่อละสองเทื่อละสามพี่น้องปลาซิว
ปลาซิวปลาขาวมน ถึกเลยเด้อ
อ้าวโอ้พี่น้อง ติดดงเดงดงเดงพี่น้องเอ้ย
เออ แล้วฮักกับผูก2 บาท ดีแนวหนึ่งเด้อ
ทางหน้า ได้ปลาเสื่อมแหละเอ้ยกองเพิ่น <laughs>
ดีแนวหนึ่งบ่ดีแนวหนึ่ง
ได้ปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ย เอามึงดูมันๆมึงดูสะดุ้งแม่เฒ่านี่
โอ้ยบ่เห็นมานจักเทื่อ
<laughs>
แต่ป้าขับคองขับแข็งนี่
เจ้าว่าจานคิดไอ้เขาเบิ่ง YouTube อยู่ประจักษ์ <laughs>
มาสอน
โอ้ถืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปเล่นละคร บ่าวซ้อนเว้ย บ่าวซ้อนผัวสาวติ๋ว
<laughs> ได้อีกแล้วพี่น้อง
เจ็บได้
โอ้พี่น้อง ปลาขาวพี่น้องปลาขาว
เฮ้ย
โอ้
ปลาขาวหัวหมู ผู้สร้างเลย
มานมานมานพี่น้อง
สร้างอิหยังสร้าง โอ้ยปลาซิวหางแดงกูไปซะ ก็เอาเด้อ
<laughs>
มาเสียใจปีกายนี่ อีนวลพาลงอีนวลเห็นปลาหนวดปลากดนั่นหลายแท้ๆชวนเจ้าลงตาดเบิ่งเขาทั้งนี้โลได้เครื่องมุ้งเครื่องตา
โอ้ยมื้อนั้นเนาะไปนั่ง
เจ้าดิ
โอ้ย ไปตัวหนึ่งก็บ่ได้
<laughs> บ่ส่ำบ้านเฮาซ้ำบ่
โอ้
อยากไป ไปแหละ ตัวเองนี่อยากไปนะ อยากไป อยากได้อันหน่อไม้บงมาปลูกอยู่นา ไปเลย
โอ้ ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนสิตกอีกแล้วบ่จักนี่นะ สงสัยฝนสิตกมาอีกแล้วนี่ มืดมาอีกแล้วนี่
ตกซะ
ตกกะบักอันนั้นไปใส่ปุ๋ย มันบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังได้ ฝนสิตก มันก็ยังไปใส่ปุ๋ย
ใส่ก็สิเป็นหยัง
มันบ่หนีดอก มันอยู่ในไฮ่นาแหละ
ตัวนี้กะจางคือกันกับใส่แป้งนัวบ่พอนี่แหละ
จวด บ่ถืกพี่น้องเอ้ย
ปลาขาวมน
เอาดอกงิ้ว
คาดอก ปลาขาวมน ปลาขาวดอกงิ้วพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินอยู่บ่ในซื่อนี่ <laughs>
โอ้ย
โอ้ ปลาเสื่อมน้อยอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย มันได้กินแน่ทอน หามึง มึงเว้าแต่ละปีไปไทยไหนมา ปานกูไปยังบ่ทันเขา
<laughs>
เขามาแต่ทางใด
เขาไปยามคืน เจ้าบ่ช่วยจังไป คันไปหาเยื่องกบคืนนี่ แม้แต่เขียดตัวหนึ่งก็ยังบ่ติดมือมา
โอ้ย หอย เนี่ยน่ะตึกสะดุ้งขา ผัวน่ะไปหาเยื่องกบ บักขวัญยังบ่มาอยู่บ่ หาว่าไปเอาแต่ตี 4 บ่ทันพอได้ไปเอาบ่ บ่มีผู้ใด
นอนในตู้
ก็บ่ฮอด
<laughs> ระวังพากันโงยลงในห้องน้ำนะ <laughs> เออ นั่งพักผ่อนในโต ไอ้สวดหัวเมือมายกบ่ <laughs> เอาอุ้ย แม่เฒ่าเพิ่นหมานกว่าหมู่เลย ปลาโตขังน้ำใส่ก้าแล้วบ่นี่ เร่งผุยแล้ว เออ โอ้ เพิ่นเร่งผุยใส่สิ เกียมสีดำเด้นี่เนาะ <laughs> โอ้ ยาวเติบแล้ว
จักอาทิตย์จักได้ดำหรือบ่
เอ้า ดูตกบ่นี่ตานี่นะ โอ้ย เสีย
มื้อวานนี่เด้
เออ ดูตกบัด โอ้ กล้าเพิ่นกะสงสัยไอ้เพิ่นตกแล้วล่ะฝนมาฮำเนาะพี่น้อง เป็นดอนเป็นดอนเนี่ย
เจอแต่ฝนกล้าเฮานั่น
เออ
ตกยามใด
บ่แต่ดูตกแล้วฮำโลด
สองตานี่ก็ขอดน้ำห้วยสามวัง
<laughs>
วังฝนบ่ทันได้ตกหั่นเด้
เออ
ตกก็บ่แฮงนะ
เออ เออ
บัดตกแล้ว บ่อยว่าตกแล้วได๋ แลงมาก็นวลลงโลด
<laughs>
โอ้ย ว่ากูถ่ามึงจักเท่าใดมื้อแล้ว ว่ามึงไปอยู่ไส
จังบ่ตกบ่
เออ
โอ้ กล้าเจ๊หลัง
โอ้ งามแท้ กล้าเจ๊หลัง
กล้าเจ๊หลังกับกล้าเสี่ยติ่งพี่น้องเอ้ย กล้าเจ๊หลังนี่แหละ เอื้อยบ่าวกัปตันนี่แหละ โอ้ งามอีหลีกล้าเจ๊หลังเพิ่น เพิ่นมาใส่ปุ๋ยยังเนาะ คือสิยังสองตากล้าเจ๊หลัง โอ้ นาเพิ่นกะเบิกพี่น้อง กล้ายาเอื้อยเพิ่น โอ้ กล้าเจ๊หลังงามอีหลีพี่น้องเอ้ย งาม หอมกล้าห่อยๆ พี่น้องเอ้ย หอมๆ กล้า เออ ครึ้มมา ครึ้มมาแล้วสิตกอีกแล้วนี่
เย็นมาโห้ยเลย
สงสัยทางอื่นตกแล้วเบิ่งทรง กะสิออกมาไถหุดนาคือกันแล้วนี่ ส่ำกันนี่แหละ นี่ ส่ำนี่แหละนี่ เออ ข่อยเอามื้อฝนตกนั่นเด้ ฝนตกแฮงๆ แล้วข่อยตื่นไปเอาหั่นเด้
โอ้ ก็เลยได้น้ำฝน
ได้น้ำฝนข่อยนะ
เอามื้อฝนตกคือ
เออ
ของน้ำมันบ่มีเนาะ
เถียงนาเพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้อง
น้ำมันบก
เถียงนาเพิ่นกำลังเฮ็ดแต่ละมุงครับ ไปย้ายอะนะ ป้าไปไสนะ ยกย้ายแล้วบ่นะ เออ ว่ามันบ่ถืกหม่องก็ยกย้ายอีกแล้วเฮ้ย นี่พี่น้อง สวนบ่าวกัปตันเด้พี่น้อง อันนี้ สวนบ่าวกัปตัน สวนหน่อไม้ไร่ สวนหน่อไม้สางไพร สวนหมากเขียบพี่น้องเอ้ย นี่แหละ สวนบ่าวกัปตันปลูก บ่าวกัปตันมาถางหญ้าปลูกคู่ปีพี่น้องเอ้ย ฮั้วนี่ก็มาอือมาทึบอยู่คู่ปีนี่ สวนบ่าวกัปตันนั่นนี่ สวนหน่อไม้ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีเด้อ